วัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทโอลานนะครับ ก็พาท่านมาชมการตั้งแผ่นกันความร้อนของรถตู้ Commuter All New ตัวล่าสุดนะครับ ลูกค้าที่ใช้รถอยู่นะครับ เปิดฝากระโปรงดูนะฮะก็ถ้าไม่มีกันความร้อนอยู่นะครับ อย่างรถคันนี้ไม่มีกันความร้อนอยู่ก็เข้ามาติดตั้งได้นะครับ ที่มีอยู่แล้วมันมีอาการเปื่อยห้อยขาดยุ่ยหลุดร่วงเน่าสกปรก ก็เข้ามาที่โอลานกันทั้งนั้นนะครับ เกือบ 40 ปีที่เราทำเรื่องแผ่นความร้อนมานะครับ ลูกค้าทุกคันไว้วางใจกัน ติดแล้วก็หมดปัญหาใช้งานได้ยาวนาน สวยงามเนียบเรียบร้อย ทนน้ำทนร้อน ไม่มีปัญหาเรื่องการเปื่อยยุ่ยเน่า หรือติดแล้วหลุดห้อยลงมานะครับ ก็ลูกค้าก็ฝากเลยครับเปิดดูฝากระโปรงเลยครับนะฮะก็ถ้าไม่มีเข้ามาติดตั้ง 40 นาทีเสร็จ สุทธิสารปากซอยอินธรรมระ 38 แผ่นกันความร้อนโอลานที่ยาวนานเกือบ 40 ปีนะครับ ลูกค้าที่มีแล้วเปื่อยขาดยุ่ยสกปรกมากนะฮะก็ปล่อยไว้ก็อันตรายเข้ามาที่โอลานปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ เปลี่ยนแผ่นความร้อนให้ท่านภายใน 10 นาที 40 นาทีก็เสร็จนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเราจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุด รีบนำรถเข้ามาติดตั้งกันได้เลยนะครับ วันนี้ฝากผลงาน Commuter All New ให้ชมกันนะครับ อยากได้แผ่นร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนาน สวยงามเนียบๆแบบนี้ก็เข้ามาที่โอรานได้เลยครับ 0898889000 ครับ ขอบคุณครับ